คูโบต้าขับปลอดภัย คลิปนี้ขอแนะนำจุดเสี่ยงที่ละเลยอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบไฟฟ้าของรถเกี่ยวนวดข้าวได้ เรามาดูวิธีป้องกันกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดตรวจเช็คที่เป็นจุดเสี่ยง ที่อาจจะก่อให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ก่อนอื่นจอดรถบนพื้นที่ราบ ลดระดับหัวเกี่ยว ดับเครื่องยนต์ ปลดล็อกคันเกียร์ในตำแหน่งว่าง และดึงกุญแจออกทุกครั้งนะครับ การตรวจเช็คตัวรถ ตรวจเช็คทำความสะอาดหัวเกี่ยว ตรวจเช็คทำความสะอาดรถเกี่ยวนวดข้าว หลังจากดับเครื่องยนต์ หากมีฟางอุดตัน หรือตกค้างอยู่บริเวณตัวรถเกี่ยวนวดข้าว ให้กำจัดหรือทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากการใช้งาน ข้อควรระวังในการตรวจเช็ค ในการตรวจเช็คและทำความสะอาดลูกนวด ให้ล็อกฝาครอบทุกครั้ง และเมื่อมีการทำงานใต้บริเวณหัวเกี่ยว ควรมีการล็อกหัวเกี่ยวทุกครั้ง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ จุดที่ควรตรวจเช็คเป็นประจำให้มันตรวจสอบและทำความสะอาด เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อไฟนะครับ เช่น 1. ส่วนของเครื่องยนต์ ตัวเครื่องยนต์ บริเวณท่อไอเสีย นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ 2. ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ไส้กรอง ท่อน้ำมันเชื้อเพลิง อาจจะเกิดการรั่วซึม 3. บริเวณแบตเตอรี่ เป็นจุดที่มีฟางมาตกค้างนะครับบนช่องแบตเตอรี่อาจจะเกิดเชื้อเพลิงได้ สุดท้ายก็คือตะแกรงของรังผึ้งหม้อน้ำเป็นจุดที่สะสมของเศษฟางทำให้เกิดการอุดตัน และจะทำให้เกิดความร้อนสะสมได้นะครับ ระบบไฟฟ้าอาจเกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกิดการหลวมคลอน หรือเสื่อมสภาพ เช่น ขั้วต่อแบตเตอรี่อาจก่อให้เกิดประกายไฟ มอเตอร์สตาร์ท อัลเทอร์เนเตอร์ ฟิวส์หลัก ฟิวส์ย่อย สวิตช์กุญแจ รีเลย์หรือสายไฟต่างๆ ก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการลัดวงจรไฟฟ้าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพสายไฟที่ชำรุดและเสียหายกันนะครับ สายไฟก็มีทั้งแบบที่สามารถแก้ไขได้และไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ และนี่ก็เป็นสายไฟที่สามารถซ่อมแซมได้ มีลักษณะฉีกขาดถึงปลอกหุ้ม แต่ว่าไม่ถึงเนื้อโลหะภายใน แบบนี้สามารถซ่อมแซมได้ แก้ไขได้ด้วยตนเอง โดยใช้เทปพันสายไฟที่ทนความร้อน จากนั้นสวมปลอกหุ้มสายไฟ ที่ทนความร้อนพร้อมทั้งใช้เทปยึดตำแหน่งของท่อรัดสายไฟให้มั่นคง 2. สายไฟที่ไม่สามารถซ่อมแซมได้จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนใหม่ หากสายไฟมีการขาดเสียหายอย่างมาก หรือเสื่อมสภาพจากอายุการใช้งานเป็นเวลานาน การแก้ไข ควรนำรถเข้าตรวจสอบกับศูนย์บริการคูโบต้าใกล้บ้านท่าน และแนะนำให้ทำการเปลี่ยนชุดสายไฟใหม่ เพื่อความปลอดภัย สุดท้ายนี้หวังว่าผู้ใช้งานรถเกี่ยวนวดข้าวจะนำไปปฏิบัติ เพื่อความปลอดภัยและป้องกันอุบัติเหตุ